ทีมแรกค่ะที่จะ เริ่มการประกวดของเราบนเวทีนี้นะคะ ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับไม่ไม่เคยออกมาประกวดเวทีใหญ่ๆอย่างนี้นานมาก
ตื่นเต้นสุดๆเลยครับ
บำรุงสมอง
ช่วงเวลาตื่นเต้นและความระทึกใจค่ะกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ ร่วมเป็นกำลังใจให้กับน้องๆบนเวทีแห่งนี้ค่ะ ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะณโลตัสบางแคแห่งนี้ค่ะ และจะมีเพียงหนึ่งทีมเท่านั้นนะคะ ที่ชนะจากเวทีนี้จะได้เข้าไปร่วมเวิร์กช็อปกับพี่ๆวงคาราบาวนั่นเองแต่ว่าจะเป็นทีมไหนนั้นนะคะ ไปร่วมเชียร์และให้กำลังใจกับเขาพร้อม ๆ กัน กับเวทีดนตรีสร้างคุณค่าชีวิต ปีนี้ไปเลย
ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ที่สำคัญ
ฟ้าในเดือนฝนช่ำคงนึกคำต่อคำสัญญา ฝนหล่นเทร่วงมาสายลมพัดพายิ่งร้อนร้อนใจ มองเห็นควายตัวผู้ตัวเมีย คลอเคลียแล้วให้คิดอิจฉา เป็นควายมันไม่มีปัญญา ปัญหาเลยไม่มี ได้แต่หวังหวังหวังว่าสักวันหนึ่งถึงได้คอยคอยคอยเธออยู่อย่างนี้แล้วมันหลอกหลอกหลอกให้ฉันตายใจ เหลือไปทั้งตำบล ถ้าฉันมีเงินทองมากมายหลายหมื่นคงไม่ยืนรอเธอจนฝนหมดฟ้าฉันจะจ้างเครื่องบินหว่านฝนลงมา ต่อสัญญาฝนเทียม รีบตื่นกันไวๆไม่ทันไปเข้าเรียนสายหลายครั้งอย่าหวังคะแนนดี บนถนนทุกๆสายดูมันวุ่นวายทำอย่างไรจะไปทันโรงเรียน ทำอย่างไรจะไปทันทำงาน ขุดถนนก็ขุดไป กลบถนนก็กลบไป ตัดถนนก็ตัดไป ซ่อมถนนก็ซ่อมไป น้ำท่วมถนนก็สูบไป สร้างสะพานก็สร้างไป มหาลัยมหาหลอกเด็กชายบ้านนอกเด็กหญิงบ้านนา ร่ำเรียนรู้ในวิชาแต่จบออกมายังไม่มีงานทำ พยายามจนเท้าและเป็นตุ่มตาปลาก็รองเท้าบาจายังหมดความทนทานไม่เห็นเหมือนคนโบราณโบราณจบแล้วได้งานเป็นเจ้าคนนายคนผลิตผลและบนความใฝ่ฝันความจริงเรานั้นหลงลืมกันไป หมดแต่ปลูกฝังค่านิยมนิยายปริญญางมงายมหาลัยงมเงา ขอขอบคุณดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตมากๆนะครับ ให้พวกผมได้มีที่ยืนตรงนี้
ก็ฟังฟังมาทั้งสามเพลงแบบตั้งใจ rhythm ค่อนข้างจะเอาอยู่ทั้งสามเพลงโดยเฉพาะเพลงสุดท้ายนี่ arrange ได้ดีมากครับ
ขอบคุณครับ
แต่จะติไว้นิดนึงคือ harmonic กับเมโลดี้ ทางคอร์ดของมันน่ะทับกันไหลอยู่หลายช่วง ทั้งเบสทั้งกีตาร์กับ กับทางเครื่องเป่า แต่ว่าถือว่า ไปทำให้มันง่ายง่ายลงสำหรับการฟังอีกนิดนึง มันจะเป็นเพลงที่ดีครับ ตอนนี้ย่อยยากไปนิด แต่เล่นกันได้ดีครับสองเพลงหลังเข้ากับนักร้องมาก
ขอบคุณครับ
ก็ต้องบอกว่า ถือว่ามีทีมเวิร์กที่ดีนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ เพลงแรกเนี่ย ไม่ทราบว่าเป็นเพราะว่า ตื่นเวทีหรือเปล่า นักร้องนำร้องได้ไม่ดีเท่ากับสองเพลงหลังนะคะ แล้วก็ขอตินิดนึงสำหรับเรื่องการประสานเสียง มีน้ำเสียงที่ดีทุกคน แต่ว่ายังเลือกคู่ประสานที่เหมาะสม แล้วก็อาจจะต้องฝึกเรื่อง ear training มากกว่านี้ค่ะ
เออขอชมครับว่า timing ดีมากๆ แล้วก็ เบสเมื่อกี้เดินไปที่ Sound Engineer ครับเขาก็พยายามช่วยแล้ว ทีนี้ ในเรื่องของเสียงเบสมันจะ มันจะไม่ค่อยเป็นตัว มันจะฟังเบลอๆนิดนึงนะครับพยายามให้มันชัดกว่านี้อีกนิดนึง เล่นห้าสายด้วยแล้วมันเสียงมันใหญ่อยู่แล้วนะครับฝากเรื่องตรงนี้ไว้นอกนั้นไม่มีอะไรครับ perfect ครับโชคดีนะครับ
ขอบคุณพี่ทั้งสามคนมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตทำให้พวกผมได้มีโอกาสมา ร่วมความสุขกับเพื่อนๆดีกว่าได้มาแสดงดนตรีให้ได้ผู้คนได้ฟังให้หายเครียดมีความสุขแค่นั้นครับ
สำหรับกรรมการที่แนะนำเรามาทั้งสามท่านเลยเป็นยังไงบ้างแต่ละท่าน
ครับรู้สึกดีครับทั้งเสียงติทั้งเสียงชมครับจะรับไปปรับปรุงอันไหนที่เป็นเสียงชมก็จะรับไปเป็นกำลังใจทำงานดีๆต่อไปครับ
ถือว่าเป็นคำแนะนำที่ดีครับผมก็จะเอาไปปรับปรุงครับผม
หลังเวทีกับทีมที่สองนะคะกับทีมบ้าวน้อยตื่นเต้นไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อยใครตื่นเต้นมากที่สุดในทีม เพราะว่าอะไรร้องนำ
ครั้งแรกด้วยครับ
ครั้งแรกด้วยใช่ไหม เฮ้ เอาสู้ๆ
มารวมกันร้องบรรเลงมารวมกันร้องบรรเลงร้องบรรเลงบนเพลงคาราบาวมารวมกันร้องบรรเลงมารวมกันร้องบรรเลงร้องบรรเลงบนเพลงคาราบาว ดนตรีไม่มีการแข่งขันเป็นความจริงความฝันในบทเพลงมีบรรเลงในโลกแห่งเสรีมีบรรเลงเพื่อชี้ชีวิตคนพวกทำนองสะท้อนชีวิตแท้ เป็นสาระชี้แนะชีวิตจริง อันความหมายงดงามอย่าข้ามทิ้งลืมสิ้นดินไปในกลางฟ้า
นั่งข้างในกันได้นะครับ
มองเห็นควายตัวผู้ตัวเมีย เพราะเคียวแล้วให้คิดอิจฉา เป็นควา มันไม่มีปัญญา ปัญหาเลยไม่มีทุกคนครับเอาได้แต่หวังหวังหวังว่าสักวันหนึ่งถึงได้คอยคอยคอยเธออยู่อย่างนี้แล้วมารอกลอกลอกให้ฉันตายใจ ลือไปทั้งตำบล ถ้าฉันมีเงินทองมากมายหลายหมื่นคงไม่ยืนรอเธอจนฝนหมดฟ้าฉันจะจ้างเครื่องบินหว่านฝนลงมา ต่อสัญญาฝนเทียมว่าจูที่อ้าวอ้าวบวชลูกชายกลายเป็นทุกข์ เอาผิดหรือถูกพอหน้าเขาก็ลูกกำนัน บวชลูกชายหน้าใหญ่หน้าบาน แต่ที่บ้านก็หน้ากลับเป็นหนี้สิน เจ้าของร้านสั่งกะพันโมโหเบื่อกำนันขี้โอทวงเท่าไรก็บ่ได้ เอาไปเลยเงินทองฉันยกให้แต่บุญแก่บัวลูกชายฉันขอหมดก็แล้วกัน โยมแม่ตกกระใจหวังจะได้ก็ใช้พเหลืองขึ้นสวรรค์ จำนองบ้านที่ดินก็แล้วกันในทินศึกเมื่อนั้นปล่อยให้มันหาใช้เขา อ้าวบุญหรือกรรมที่ก่อเวรหรือกรรมที่ก่อไม่ต้องรอถึงชาติไหน บุญหรือกรรมที่ก่อเวรหรือกรรมที่ก่อไม่ต้องรอถึงชาติหน้าทุ่มเทลูกชายให้บวชเป็นพระแต่ทุ่มพาดผิดพลาดศึกมาเป็นแพะ ทุ่มเทลูกชายให้บวชเป็นพระแต่ทุ่มพาดผิดพลาดศึกมาเป็นแพะ
จะบอกว่าน้ำเสียงของนักร้องหวานมาก นุ่มนวลแต่อาจจะแข่งกับเครื่องดนตรีที่เหลือบนเวทีทั้งหมดไม่ไหว อย่างหนึ่งที่ได้ยินชัดคือหางเสียง หางเสียงสั่นที่ไม่ทราบว่าหมดแรง ตื่นเต้น หรือว่ามีปัญหาเรื่อง ear training โดยเฉพาะเพลงกำนันบวชแพะครึ่งแรก ก่อนโซโล่ร้องคนละคีย์กับดนตรี หลังโซโล่ถึงเริ่มร้อง ตรงกับ คอร์ดกีตาร์และเครื่องดนตรีอื่นๆในการประกวดร้องหรือดนตรีก็แล้วแต่ อย่างหนึ่งที่จะต้อง ไม่ลืมคือ สมาธิ ต้องตั้งมั่นนิดนึงนะคะ ที่เหลือแสดงให้เห็นถึงเจตนาและความพยายามขอให้พยายามต่อไปค่ะ
ฝากแก้ไขเรื่องหนักเบาเวลาตอนตอนที่มีแต่ดนตรีเนี่ยทุกคน ซัดกันเต็มเหนียวไม่เป็นไรแต่พอเข้าร้องแล้วเนี่ยเราต้อง ให้เพื่อนให้นักร้องเขา โผล่ขึ้นมาหน่อยนะครับลดดนตรีตอนนี้มันกลายเป็นแบบเสียงร้อง มันจมฟังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะครับก็ของพี่มีแค่นี้ครับโชคดีนะครับ
เพลงที่เรียบเรียงมาใหม่ เล่นกันได้แน่นนะครับแต่พี่รู้สึกอยู่อย่างเดียวก็คือมันเหมือนการเปลี่ยนบีท แล้วก็เปลี่ยนชิ้นดนตรีมาโซโล่แค่เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นการการ arrange การเรียบเรียงให้น่าตื่นเต้น มันก็เลยจะลดน้อยไปกับ ความมันแต่สามช่าก็ยังเล่นกันได้สนุกอยู่ดีครับขอบคุณครับ
แต่ให้ดนตรีเบาลงหน่อยไม่เบามันมันเลยไม่ได้ยินเสียงร้องว่าเฮ้ย ความสำคัญของร้องหายไปแล้วถามว่าร้องสู้ดนตรีได้ไหมไม่ได้ เขาคือคอ ถูกป่ะแต่พวกเรานี่คือแบบ นะเต็มเหนียว มันไม่ได้ ฮะ
สวัสดีค่ะ
ไม่บอกให้ปรับให้ฉันสบายใจ
ตอนนี้นะคะเป็นช่วงพักเบรกคือจะบอกว่าน้องๆทีมที่สองนี้นะคะโชคดีมากๆเพราะว่าพี่ๆคณะกรรมการของเรามาถึงด้านหลังเวทีเลยนั่นเองนะคะ เป็นไงบ้างสำหรับคำแนะนำจากท่านคณะกรรมการ
ก็ คำติชมนี้ก็เป็น คือจะเป็นประสบการณ์ให้เราพัฒนาไปยิ่งขึ้นครับก็จะเก็บคำติชมของท่านคณะกรรมการเอาไว้ครับ
ก็รู้สึกดีครับได้คำแนะนำจากคณะกรรมการก็จะเก็บไว้ใช้ในงานประกวดหน้าอีกทีครับผม ถ้าไม่เข้ารอบก็ไม่เป็นไรครับผม
เป็นคำแนะนำแบบสดๆนะคะจากสามคณะกรรมการของเรานะคะจากหลังเวทีเลยได้ให้คำแนะนำกับน้องๆผู้เข้าแข่งขันและอย่าลืมนะคะน้องๆคนไหนที่ชื่นชอบดนตรีทำตามฝันฝึกฝนรวมถึงเวทีนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งเวทีที่ให้น้องๆนะคะได้เพิ่มพูนประสบการณ์ทางด้านดนตรีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ